สวัสดีค่ะเฟิร์นพรพินันท์นะคะ ก็วันนี้จะมาอัดคลิปนะคะ เพื่อ แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ที่ที่สำคัญคือชี้แจงด้วย เพราะว่าตัวเฟิร์นเองอะค่ะได้มีการทำคลิปลงในโซเชียลมีเดียของเฟิร์นนะคะ ทั้งในพวก TikTok Facebook เอ่อ YouTube นะคะ หรือว่าลงใน ไลน์ Voom อะไรเงี้ยก็มีนะคะร้านนะคะในแอปส้มเนี่ยนะคะ เอาคลิปเฟิร์นนะคะไปใช้เป็นเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะในเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเปิดเข้าไปในแอปนะคะ ก็แอปส้มนะคะก็จะเป็นร้านชื่อนี้นะคะนะคะชื่อนะคะ Health Can Body นะคะ ซึ่งสินค้าที่เฟิร์นทำอยู่บริษัท เอมสตาร์ เฟิร์นเป็น partner บริษัท เอมสตาร์ เนี่ยก็คือจะมีสินค้าที่เป็นตัวเด่นคือน้ำมันสุขภาพรำข้าวไวทัลซานะคะ ซึ่งจะมีขายแบบเป็นแพ็คใหญ่นะคะ เรียกว่าเป็น Family Pack หรือว่าเป็นแพ็คคู่ก็คือ สอง ขวดนะคะ ซึ่งในราคาปกตินะคะของราคาสมาชิกที่ทางบริษัท เอมสตาร์ เนี่ยจำหน่ายอยู่นะคะ ก็อยู่ที่นะคะเดี๋ยวจะให้เปิดดูแอปพลิเคชันของ เอมสตาร์ นะคะ ก็คือนะคะจะอยู่ที่นะคะราคาที่อันนี้คือเป็นแอปพลิเคชันของ เอมสตาร์ นะคะนะคะแอปพลิเคชัน เอมสตาร์ นะคะ ก็คือ นะคะแอปพลิเคชัน เอมสตาร์ ก็คือจะมีจำหน่ายอยู่ที่นะคะ เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีจำหน่ายอยู่ในสองลักษณะด้วยกันก็คือในราคาสมาชิกก็คือ ขนาดแพ็คเนี่ยนะคะแปดขวดนะคะบรรจุแปดขวดเนี่ยอยู่ที่ราคาสมาชิกคือ สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ แต่ว่านะคะในแอปพลิเคชันนะคะ สีส้มนะคะที่นะคะร้านนี้เนี่ยนะคะเอาคลิปมันไปลงนะคะ ก็เขานะคะ ระบุราคาไว้เท่านี้เองนะคะ นะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่านะคะเอ่อเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาที่บริษัทขายหรือราคาที่พวกเราในฐานะเป็น สมาชิกของบริษัทเอ็มซาขายเนี่ยนะคะคือที่ สี่พันสี่ร้อย บาทเนี่ยคือราคาที่เราซื้อได้ถูกที่สุดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเนาะนะคะ แล้วก็เวลากดเข้าไปนะคะ หลายคนก็จะเข้าใจผิดนะคะว่าเฟิร์นเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะ เพราะว่าพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยสินค้าก็คือเป็นสินค้าที่แบบเป็นยอดนิยมของเขาเลยนะคะ แล้วก็นะคะพอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ ในสินค้านี้จะมีนะคะมีคลิปเฟิร์นอยู่ข้างๆด้วยเลยนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่เฟิร์น ถ่ายที่บริษัท เอมซา นะคะ ที่สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะคะ เป็นสำนักงานอย่างบริษัท เอมซา แล้วก็นะคะคลิปนี้นะคะถ่ายมาแล้วก็ลงในโซเชียลมีเดียของเฟิร์นเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเฟิร์นเองเนี่ยเพิ่งมาเปิดเช็คดูแล้วก็เพิ่งเห็นนะคะ เมื่อวัน วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เท่านี้เองนะคะ ก็นะคะเพิ่งก็เลยเพิ่งรู้นะคะ ก็
เสาร์ที่ แปดมีนาคม
เสาร์ที่แปดมีนาคมนะคะได้รู้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ได้เสาร์ที่แปดมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเฟิร์นก็เลย รีบนะคะแจ้งทางบริษัทแล้วก็นะคะในวันรุ่งขึ้นนะคะก็เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะเพราะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ทำให้เสียหายด้วยนะคะ ก็หลายคนถ้ากดเข้าไปแล้วดูตรงนี้ก็คือจะเห็นว่ามีการระบุสินค้าแบบนี้เลยนะคะสมุด
ข้าวไว
เนี่ยค่ะ
ยืนหนึ่งมาตลอดเวลาเกือบสิบเก้าปีนะคะการันตีด้วยยอดขายมากกว่าสามสิบล้านขวดค่ะ
นะคะ ก็ถ้าใครเห็นแบบนี้ขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะคะ คือถ้าใครเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเป็นไงคะ ก็จะนึกว่าเฟิร์นเป็นแบบเจ้าของร้านหรือเป็นคนที่แบบโปรโมทหรือสินค้านี้ก็คือ คือทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าสินค้านี้ซื้อตรงจากบริษัทเอมสตาร์แล้วก็ซื้อตรงผ่านเฟิร์นด้วย ซึ่งมันทำให้เกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ คนที่เข้ามาก็จะเห็นว่ารู้สึกเอ้ยเฟิร์นในฐานะที่เป็นนักธุรกิจของบริษัทเอมสตาร์แล้วก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนักธุรกิจเอมสตาร์ระดับ Crown Emerald Star ซึ่งถ้าถือก็คือเป็นผู้นำแล้วก็เราอยู่ในบริษัทเอมสตาร์มานะคะ ก็ปีนี้เข้าปีที่ สิบเก้า แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะว่าในกฎระเบียบของบริษัทเอมสตาร์คือมันจะมีเรื่องนึงก็คือว่าห้ามนำสินค้าไปขายตัดราคา แล้วก็ห้ามตั้งร้านนะคะในพวกออนไลน์ต่างๆ บริษัทอนุญาตให้เราทำนะธุรกิจผ่านออนไลน์ได้แค่โซเชียลมีเดียนะคะที่เป็นส่วนตัวของเราเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะต้องขอยืนยันนะคะว่าคลิปนี้ก็คือนะคะถูกนำไปใช้นะคะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะโดยเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะก็นะคะอันนี้ก็คือดำเนินการแจ้งความไปแล้วนะคะ แล้วก็จะพยายามนะคะที่จะ ดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าจะเป็นกรณีตัวอย่างและที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะมั่นใจนะคะในบริษัทเอ็มซาและที่สำคัญคือมั่นใจในตัวเราด้วย เพราะเราก็คือต่อสู้เรื่องขายตัดราคาเนี่ยมาเป็นเวลายาวนานแล้วเราเชื่อว่าการที่ขายตัดราคาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดความสูญเสียแค่ในวงแคบแต่เป็นวงกว้างนะคะ เรามองเห็นว่าการที่คนที่นำสินค้าไปขายตัดราคาเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีจุดประสงค์ในความมุ่งหมายหรือมีมีแบบเขาเรียกว่าความซ่อนเร้นอะแบบไหน แต่เราเชื่ออย่างยิ่งว่านะคะคนที่นำสินค้าไปขายตัดราคาเนี่ยนะคะ ก็นะคะต้องเป็นคนที่นะคะประมาณลึงเลยทีเดียวก็จุดๆไว้ในฐานะที่ทุกคนเข้าใจแล้วกันเนาะนะคะเฟิร์นก็ขอชี้แจงตรงนี้เพราะว่าเชื่อว่าเพื่อนๆที่ใช้บริการแอปส้มก็บางทีก็อาจจะกดเข้าไปดูเนาะนะคะเฟิร์นเชื่อว่าถ้าเราเป็นนักธุรกิจเอ็มซานะคะก็ขอให้ซื้อสินค้านะหรือว่าเป็น ผู้บริโภคอย่างนักธุรกิจเอ็มซานะคะอยากให้ซื้อสินค้าตรงหรือบริษัทเอ็มซาเท่านั้นเพราะบริษัทเอ็มซาเนี่ยมีรับประกันความพึงพอใจนะคะแล้วก็มีการส่งสินค้าตรงจากบริษัทเอ็มซาเลยแต่ว่าสินค้าที่อยู่ในพวกแอป แอปส้มหรือว่าแอปต่างๆนะคะเกี่ยวเรื่องออนไลน์หรือเพจต่างๆนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเอ็มซาหรือไม่ดำเนินการโดยนักธุรกิจเอ็มซานะคะก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงหน่อยเนาะเพราะว่าเกี่ยวเรื่องการเก็บรักษาเวลาเราเรารับประทานอาหารเสริมอะค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะไม่ใช่เครื่องราคาแต่เป็นเรื่องคุณภาพที่เราทานเข้าไปในร่างกายเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟิร์นเชื่อว่าราคาที่ถูกกว่าไม่เท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าเราสุ่มเสี่ยงนะคะที่ได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพแบบสมบูรณ์ที่เราควรได้รับเพราะฉะนั้นนะคะซื้อสินค้าตรงซื้อสินค้าจากนักธุรกิจเอ็มซาโดยตรงนะคะในราคาสมาชิกเท่าๆกันนะคะโดยการสมัครนักธุรกิจเอ็มซาหรือว่าสมัครสมาชิกแบบ วี พี Client ก็ได้นะคะที่สำคัญที่สุดค่ะเชื่ออย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราชาวเอ็มซาก็จะช่วยกันนะคะทำให้นะคะธุรกิจเอ็มซาเราเจริญเติบโตต่อไปและสำคัญที่สุดค่ะเรานะคะในฐานะธุรกิจเอ็มซาค่ะก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะเจอแบบนี้นะคะรบกวนส่งเข้าบริษัทเอ็มซาด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอทั้งสองท่านก็มีนโยบายที่ต้องการต่อสู้แล้วก็จัดการเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้เราเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะให้มั่นใจบริษัทเอ็มซามั่นใจในพวกเราค่ะเชื่ออย่างยิ่งค่ะว่าธุรกิจเอ็มซาจะเจริญเติบโตต่อไปได้อย่างแน่นอนขอบคุณค่ะ